มาเดินเที่ยวเล่นกันที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไม่มีคนเลยนะฮะสบายไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็ คนพื้นที่พาเข้ามา บรรยากาศก็เป็นธรรมชาตินะครับ แม้ว่าอากาศ มันจะค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ แต่ว่าน้ำก็ยังมีอยู่นะฮะ ยังพอเล่นโรยตัวกันได้อยู่นะครับ เล็กๆ